ยิงแรกยิงบ้าก็เปื่อยจอก เดินหน้ากูเลย นี่มึงแหละมัวไม่มัวแต่การเมืองมวยตายหกแล้ว ใช่ยัง มัวอะไรมึงแหละเผื่อไตทุก เออเผื่อพวกเผื่อไตกับก้าวไกล ใช่เผื่อไตก้าวไกลก็จริง ตำแหน่งประธานสภา ออกก้าวกลมกลมกลมเว้นไตรัฐมั่งกลมจัดลึกมั่ง มึงมาเลยมั่งในเควส เรียวเรียวว่าเพื่อ ออกก้าวแล้วเพื่อไทยพ้นพิษพิชิตประธานสภา พิธาสู้ยิบตาตาลาลาตาลาลา พิธาเฮ้ยพิธาก้าวไกลอะไร เออมวยตายแล้วนะมันรู้ได้จัดตั้งรัฐบาลไหม มันนะพิธารบเพื่อไทยแล้วเมื่อไหร่พี่ตองจะรวยเหมือนพิธา <laughs> ไม่มีทาง งานก็จะรวยเหมือนพิธามึง แกผมอยู่ไอ้ปนตุกไปวันๆนี้ไม่ต้องให้บาก เออวิทหน้าอย่างนั้น นั่นไปไหนมาไหนอย่างนั้นได้เรือนหน้าสักทีกันได้เป็นส้ม อันเออนี่คุณพระนี่เจียส้มไปละ ผักส้มเออเจียส้มเออ เชื่อแต่พี่น้องเออพิธานำพาประเทศชาติไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง เออทีนี้แหละประเทศไทยแล้วออกส้มๆกันเม็ด ไม่ต้องมากนะหยัดแม่มตรงนี้ปนไปนิดเดียวนี่ เฮ้ยหัวคะแนนพิธาเพ่ แค่น้อยวัดโซ่นั่นเลย มึงไปเล่ตามกุฏิหยัดแม่มคือว่าคะแนนพิธาส้มตุกองเลย หยัดแม่มวนปลายเปรตเออมาแก่ว่าคะแนนพิธา อ่อนเออ มาเดินหน้ากูเลยไอ้ตอง เออนุกอีตายนี่เจ้าพิธากัน แต่ว่านุกกันนะบวชพระ ยกเปลือกอ่ะ ไม่ต้องมากนี่มีบวชพระ คนพอตายถึงมึงเชื่อแต่ประเทศไทยนี้ตามใจรวยจนบรรพลือ พันเพื่อปลาซ่อนไว้แล้ววัดโยมเอ้ย คนเราตามใจอีรวยอียังอีมั่งมี ตามใจตามใจจนติดที่อีจมจนติดดิน บางคนโยมเอ้ยรวยต่างเป็นร้อยล้านบางทีเป็นนอนตายอยู่ในคูแต่ก็มี บางคนยังต่างสิบบาท มานอนตายบนตึกจะก็ยัง แค่ไปตายบนตึกนอนบนโรงพยาบาลเลย โอ้ตายบนตึกนะเออคนเรามันไม่แน่โยมเอ้ย เหมือนกับลูกมุด สุกก็หล่นไม่สุกก็หล่น <laughs> นกอีใจเออคิดว่าตาสวดศพมึงว่าบวชพระกันได้ยัง บวชพระเออไม่ต้องมากนี่ คนกันพอตายลูกหลานเป็นรำเป็นรองเรารองอีไต แต่ไม่ปั่นส้มมันเดินดูเกงเกงไปตึงหนังมีไวตามิวกับน้ำขวดตั้งไว้ให้ตรงแก้ว งานเออบริการเต็มที่ไปตึงเอาตาลปัดปิด ยกขึ้นสวดหอกมังเจงมังหอกมังเจงมังหอกมังเจงมังละหอกมังเจงมัง ได้แล้วสามร้อย <laughs> มึงจะแรงเปรตเปรตปลาได้ยินสัตว์ว่าแฮ่แกกูบอก จริงนะ มึงไม่ได้ต้องคือว่างนี่เหยียดแม่มปลามัวอยู่ ปลาเออเป็นก้าวดังอยู่มึงมาเร่ปลา พอนั่งชื่อพิมพ์ลงก้าวเหยียดแม่มเจ้าโจ้ ซอย มึงกูว่านั่งชื่อพิมพ์กับเปรตเมื่อเนี่ยบางที <laughs> ปลาดีดีเหยียดแม่มไม่เคยลง ซอย มึงเลยลงนั่งชื่อพิมพ์นะปลาที่ว่าอุปถัมภ์นักเรียน สนับสนุนนักเรียนไร้ทุนการศึกษามอบทุนการศึกษาทอดผ้าป่าสามัคคีให้โรงเรียนสามแสนเนี่ยไปเนี่ย มอบเงินให้กับโรงพยาบาลลานสกา หลวงพ่อองค์โน้นองค์นี้วัดสอมอบให้เทศบาลพัฒนาศูนย์คนพิการ ไม่ใช่ได้อกโฆษณาไม่ใช่ได้อกข้าวนานนึงไอ้จองเออ แต่ถ้าว่าปลาไปได้กับจี้ ปลาไปได้กับจี้ขาปลาไปอะไร มันดังคิดว่าคนมันชอบนี่แหละปลาอุบาท นั่นเออปลาอุบาทเลยยัดแม่มพิมพ์ตัวเดียวรักเจ้าเจ้าลึน ชาววงการแก๊งเหลือง แกจิตรับเกเกจิแอบแซบ นั่นเออเกจิแอบแซบโกงโกงแยงบงลาวเด่น ดูเก้าหยัดแม่มเลย เก้าดังกันออกนานึงกัน พอดีพระปลาดังรามาพระเจ้าจีบตังหุ่นมีตุ้นในเปรเริ่มใจตังหุ่นเอออะไร เหมือนจีบตังหุ่น เออนี่วังนี้เป็นก้าวกุหลาบเนาะพระครูบา ใครก็พระครูบา พระครูบาอวดจริตขี้เป็นพระธาตุเมื่อไอ้เปรเดอร์มาใจขี้อ๋อนึก นกเดินราวประเทศไทยแต่ผมอยู่ในวงการเนี้ยไม่ปลาก็ตำรวจไม่ตำรวจก็นักการเมืองไม่นักการเมืองก็ยูเอฟโอ ซอยวางนี้ก็ไปอวกาศแล้วละ ซอยกูไปนั่งแรงทำนายกจุด เฮ้ยวันก้อนว่าเห็นว่าลอยมาเกงกวางเกงกวาง เฮ้ยเลยยูเอฟโอ นายกตุ๊ดว่าเออยูเอฟโอว่าพ่อเบนตามตาเลยนี่ เห็นผู้ตามตามาเห็นกันแต่มาตาบอดกลางหนึ่ง รวยเปรต <laughs> คิดว่าบอกกูว่ายูเอฟโอมาวะยูเอฟโอมาไปบอกประชาสัมพันธ์เทศบาลไม่เคยเชื่อ ไม่เคยเชื่อคนเดียวไม่เคยเชื่อเหยียดแม่มขึ้นไปถึง อำเภอไปบอกว่ายูเอฟโอมาแล้วว่านายกตุ๊ดว่า เออมัวเหยียดแม่มมันจีตำปื้อจวดอกุศลา ให้เลยให้ยูเอฟโอวันเลยอย่าได้พบได้เจอกัน สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นยูเอฟโอเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น นกเดินหน้าอะไรอย่าทำนายกตุ๊ดเอ้ย คิดว่าเห็นนกอีตายเลยนายกกัน อันนั้นมึงจำได้ไอ้นกก็จ้ะ นี่กูเล่งปืนหน่อยปืนแล้ว เหนื่อยกูแต่ว่าหน่วยจริงอย่างนั้น นี่แกวันบายแก พอนนี้เป็นเย็นเลยยังไม่ได้กินไรทีอ่ะ แล้วลูกเมียไปไงแม่ ไอ้เมียมันอย่างย่างกันเลยแต่อย่าเล่งตึ้งแต่ยิงเล่งยิงเหนื่อยกู อ๋อพี่ทองมีเมียด้วยมีครับ มี ช่องน้อยแต่พอตัว มีเมียมีเมียครับ อ๋อเมียพี่ทอง สบายดีเหรอแอมตายตายโหงจะมั้ง ทำไมพูดกับเมียอย่างนั้นเปรต วันวันไม่ทำเลยอย่าผมเล่นแต่ไพ่ เล่นแต่ไพ่เล่นแต่ไพ่ ให้พอลุกขึ้นลุงเจ้าตีห้าแปลงควันอาบน้ำตีหกไปแล้ววงไพ่ ไปวงไพ่ไปวงไพ่ เออเดินดูเวกูเก่งเล่นไพ่ตั้งแต่ตีแปดจนนัวหยัดมันตีหกวันเย็นนู่นเลยตัวได้ลุกขึ้น หนังติดตีคิดว่าเหี่ยวไม่เจ็บคลีไม่ปวด หนังหยัดมันอยู่แบบนั้นเลยไอ้ได้เล่นไพ่ตองไอ้ได้เล่นไพ่แกงแม่อุ้ยแม่ก็บายใจ เราเล่งลูกตุกข้ามันกับกับกับไพ่นั่น อ๋อพูดกับลูกเออพูดลูกตุกคำเรื่องลูกรักอ๋อลูกลูกแยก ลูกมุย ลูกเค ลูกตอง แต่พอกับลูกเองไอ้เปรตไอ้ตายโหงอย่าไปไม่ลูกเสียครบ วันวันทำไรมั่งอย่าไปบาแต่ยิ่งบาแต่เมีย จาดเนี่ยยังลูกเปรตกับปันเนี่ยพี่น้องเออ อันไปด่าปัวอย่าไปไอ้ปัวเปรตไอ้ปัวตายโหงอัปรีแม่เอ้ยแม่กูได้กับมึงแม่เอ้ยแม่มันได้กับเจ้ารื่นทำไรแม่วันเป็น จัดเปรต มึงด่ากูคิดว่าด่ามันละมาดเลย ด่าผู้ด่าบละมาดด่าเจ้า ด่าเตียงด่าเย็นด่าก่อนนอน พอทำตายกินข้าวบางทีมันด่าตามกับกินข้าว ใช่ พอโจรคำด่าคำโจรคำด่าคำด่าร้อยแม่มึงด่าร้อย คิดว่าแม่มด่าได้เป็นแดงอก นายกผู้ใหญ่เอื้องบอกกูว่าแต่เล็กเดินทองเออมันปลื้มๆอย่างเมียอย่างลูกเราก็รักให้นานๆ ตื้อแต่ว่าเราเป็นจางเท้าหน้า เป็นจางเท้าหน้าเออแต่พออยู่ไปนานๆใช่เมียเป็นจางเอง แม่มตัวเดียวแม่มกินข้าวแค่สี่กุม ไม่รู้ไอ้เปรตเลยมันไม่รู้เลี้ยงเมียว่าเลี้ยงหมูกู เมียมึงเออ เล่นแต่ปลายแกง วันทั้งวันละเมียพี่เล่นแต่ไพ่ เช้าบ่ายไม่เคยทำงาน ข้าวปลาไม่หุงหาทาน ข้าวปลาไม่หุงหาทานลูกผัวทางบ้านก็ไม่หันมามองเล่นทุกวันเงินทองนั้นก็หมด ให้น้ำรถจำนำสิ่งของ ขายทุกอย่างให้ได้เงินทอง ขายทุกอย่างให้ได้เงินทองลูกผัวขอร้องแล้วไม่มองไม่กลัว ต่อนนี้ไปเห็นเมียเล่นไพ่ ยอมยกให้เอาไพ่ทำผัวผู้หญิงเล่นไพ่บางรายมองมัว ผู้หญิงเล่นไพ่บางรายมัวมัวพอแพ้หมดตัวเจอกับหัวกระดอแพ้หมดแล้วละหมดแล้วแกงแผ่วมันแมวเลี้ยแพ้หมดแล้วแกงแผ่วมันแมวเลี้ยเมียเอ้ยเมียมาเลือดแต่ลูกมุงไปคงคงและเพื่อนแทงมุงแล้วสาวเอ้ยสาวละหมดตัวคราวนี้สาวหมดสาวละหมดตัวคราวนี้เหลือแต่วีต้องหิวละกลับบ้าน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 กลับวิสาลบ้านเกิดเมืองนอนคอยลาก่อนลาก่อนเมียเออโอ้เฮนา เมียก็จริงกว่าป่าไอ้ยามันตามหน้าตายโหงเมียก้งโค้งละไปตายโหงในตามใจไปอีตรงไหนเมียกูไปเล่นไพ่ จบเม็ดละน้องเอ้ย เมียปรีละอยู่ดีบ่ได้มันไปไหนละไปเล่นวงไพ่เล่นไพ่ตองไพ่แข่งไพ่เยกหนุกเล็กเด็กหนุกจังพาพาเมียบ้านแต่เล่นวงไพ่เมียกูบ้าแต่เล่นไพ่ไม่ไปไหน เฝ้าแต่ไพ่ตอง ขอบคุณทุกเสียงปรบมือที่ดังเกลียวกราวกับพี่น้องครับ ในเม็ดเลวนารง ยังคนไม้อะ ยังเออกันยังแต่ใต้ตาคุณพลใจวิววิวเราวะ เฮ้ยแกไม่ใจหัวได้หรอก บ้าแต่หยัดผมกันนังนัง นั่นนังนังแกหัวกูพัวได้เล่นกันตั้งโรงเลย <laughs> นกเดินหน้าเออ ในไม่ได้นี่เราจำได้ไอ้นกไอ้จอง ว่าเพลงบอกว่า ว่าเพลงบอกเออ นั่นเลยเราต้องบูชาปูชนียบุคคล บูชาปูชนียบุคคลเออถือว่าศิลปินปืนบ้านนั่งลุงโนราเพลงกะลาบอก เป็นสิ่งที่กูเจ้าตายมานานโดยเฉพาะเจ้าตำบลกุนตะเลอำเภอลานสักฮะ เมื่อเพลงบอกบ้านเรามี เพลงบอกบ้านเราตาวอดอายุหมู่บ้านศาลากิเล็กตำบลกุนตะเลอ่าเป็นปูชนียบุคคล ตาวอดเออ ตาวอดแกเสียแล้วไม่ว่ายังยังเสียนานแล้ว นั่นแหละเพลงบอกงานครบกองแต่พี่น้องเออ นี่คือปูชนียบุคคลให้พี่น้องได้รับรู้ว่า คนที่ชื่อเฉียงชนะชนหรือว่าตาวอดอ่านี่คือเพลงบอก อ่ายศ บรมครูก้องอ่าตำบลกุนตะเลเป็นเพลงบอกพื้นบ้านเป็นปราชญ์ชาวบ้าน หอนเออไม่ต้องหมากไม่ต้องอย่างคว้าชิงนี่ขอกับคว้าเบียร์คว้าโซดาขอกับขวดเบียร์นี่ อันเออคนแต่แรกก็นุกวิตายก็ควาวรบก็ควาวอ่านนี่ ก็มีศิลปะ มึงว่าได้เพลงบอกแล้วปลื้มกูว่าไม่ได้ล่ะมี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  ว่าได้พี่เลย <laughs> มึงว่าเพลงบอกเออ ว่าเพลงบอกชมได้ ว่าเพลงบอกชมนายกตุ๊ดไอ้อย่าชมนักเลงนะ เหยียดแม่มกูนั่งชมตั้งคืนเลยไม่ว่าได้ได้ตีนายกตุ๊ด ใจสนใจ เออ การว่าเพลงบอกก็จะว่าว่าย่อไปดมกับพระ ดมในอมปอจปรอปปร อ๋อนาดมเออนาดมนายโยวันนี้ นายโยแค่ได้เมื่อนายโยตะมานจุลประทาน โยน้อย โยใจคนเป็ดอัก ไล่เปรตเปรตแล้วก็ยิงปากตายโหง <laughs> นกกันมั่งปืนน้องเออเออ หน้าเมียก็มา ไม่มาเพื่อบ้านไงอยู่ตรงนี้ เออหน้าเมียหน้าแม่หน้าเกียรติเออเจ้งไว้ไป เอ็กซเรย์ต่อเจ้าก็ให้ได้พบ ให้ความสุข ให้มันรู้ไปกูความสุขหรือเอ็กซเรย์ บ้าจริงกูแหล่จองแรกเปิดเจอ ไอ้ก้อยให้ไว้ไว้นี่สุขภาพแข็งแรงแล้ว เออให้ไว้ไว้ได้ไม่ได้พอได้นั่งเล่นั่งรับนั่งสักคืนแล้วลูกยอดตองเออได้มาแลกได้มานั่งกองรูปันอยู่แค่นี้เรา ว่าจะเพลงบอกเพลงบอกยอดตองกองรูปัน <coughs> โอ้ โอ้เออโอ้นานอ่ะ โอ้มึงมันโอ้รู้เรื่อง โอ้โหเลยโอ้เออนะ เอาไว้ยังแต่ชิงกันชิงเตียเดียนอย่าเอาหน่วยล้างมาไว้บน เฮ้ยมันนี่ปีนเกลียวเลย มันเป็นจริงจับจริงจับมาเลยแต่จับจริงจับจริงมัวแต่หง ว่าก็จะเป็นบอกเงียดแมมลีลาวูบาทนี่บอกนี่ โอ้ โอ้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  น้อยอยาก เฮ้ยจริงปลาได้แล้ว จริงจิบ จริงจิบเอออะไร จริงจิบ จะขอพันนาและจะว่าเรื่องคน
ว่าเอว่าเอ
อ๋อ
ว่าเรื่องคน
และจะขอพันนาจะว่าเรื่องคนเลย
ว่าโอยจ้าจ้าเออเรื่องคน
ละงอขึ้นที่คนนั้นละชนิด
ชนิด
งอขึ้นที่คน
ใช้
ละชนิดบางก็เรียกพิษเพกแตกต่างกันละมันมีหลายพันคนละน้อง
มีหลายพัน
บางคน
คน
บางก็เรียกพิษเพกแตกต่างกันมันมีหลายพัน
คน
ละบางเรียกคนกาหรือคนหน้าแข็งอ๋อคนกาหน้าแข็ง
คนหน้าแข็ง
อาบางเรียกคนข้าน้องเอ้ยคนหน้าแข็ง
ว่าคอยจ้าจ้าเออหน้าแข็ง
อาบางดำบางแดงในตัวคนหนึ่งก็เอ่ยบางแดง
ใช้แล้วในตัวคน
ในตัวคนละบางคนนอกคนแค่หน้าอกละคนรกอยู่เรื่องรัง
คนรกอยู่เรื่องรัง
ละบางคนหอกคนละแก่หน้าออกละคนรกอยู่รึงรังบางคนหอกคน
เรื่อง
ละบงราอยู่เอไว้
บนอายุ
บางคนหอกคนละที่ในรูมุก
ว่าถอยไว้
ชุมด้วยน้ำมุกจะเลือไล่ชุมด้วยน้ำมุก
อาจารย์ละเลว
และบางคนงอกคนก็บอกไม่ได้มันหอกขึ้นแต่ตายสังละน้องอ
งอขึ้นแต่ตายสร้าง
คนอุดนะเออ ละบางคนหอกคนบอกไม่ได้
ตาย
งอกขึ้นละที่ตายสัง
สร้าง
ละบางหอกบางบางสีบางหอกดอก
ไว้ บางออกดอก
อาจจะมาบางหอกบางน้องเออกางหอกดอก บางมันละก็รก อยู่เรื่องรังน้องเออละก็รก
ใจเลวเรื่องรัง
ละบางคนละถ้ายังสักตัวลูนอาเปิ้ลแล้วต้องโกนโปรย
เลวโก
เอโปรย
ย
บางคนละถ้ายังสักตัวลูนเปิ้ลแล้วต้องโกนโปร
โอ้ย
ย ละบางหนึ่งแล้วละคนหนึ่งแล้วเรากล่าวไม่ได้
ไว้เราก้าวไม่ได้
คนคนหนึ่งแล้วเรากล่าวไม่ได้
โดยยาละจะเออไม่ได้
ละคนนี้เราอายกันนักหน้า
อานะ
คนนี้เราอายกันนักหน้างอกในร่มป่าของคน
ก้องโก
เขาเรียกว่าคนไม่แม่
เขาเรียกว่าคน
อย่างนี้รักอยู่เลยรัก มันลูกกูกับปีป้ามาจากปี ชาตินุกเดินหน้า ไปน้องไปพอได้นุก พอยังชัว ถ้างั้นไปบ้านไปบ้านน้องต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้ว นำมีทองฟ้องพี่ทอง เพื่อจะมาบ้าน แม่ตาขลาน้อยนู่นน้องไปอยู่ข้างใน รีบนำน้องพี่ชาย ละใบหน้าไปละตรงไปข้ามา ตอนเวลาเที่ยงวัน ไปน้องไปไปแล้วนี่ต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไป มาไม่มา น้อย ต้อย ได้ยินเสียงพ่อไหมลูก น้อยต้อย พี่น้อยครับ พี่น้อย หลานต้อยอยู่ไหนอ่ะ โอ้ ไปไหนกันแม่ละเรื่องนี้ นู่นปันปลื้อนู่นหยัดผม ก้าวผ่านมัวมันเร็ว น้อยไงจอง อ๋อ มวยได้โตแล้วตอนนี้ขึ้นเลยบนเรือนที่มันปลื้อสักที พอมาถึงบ้านเงียบไง ยังไม่พบใครน้องนาง